This will be our co-main event this evening for that 60 kilograms.
มาชมกันต่อ นะครับเด็ดมวย เดือดครับ วันนี้มาดูไฟแจ้งเกิดของนัก
Our first fighter from the blue corner, 60 kilograms, 22 years of age, standing 170 centimeters tall, with 36 fights and 31 wins under his belt.
มวยไทยครับ แต่ว่ามาดูคู่ต่อสู้ของเขา ก่อน
Representing Tunisia, give it up for Fadi Khaled.
นักมวยจากประเทศตูนิเซียฟาดี้คาเลต
มาแล้วนะฮะหนุ่มวัย 22 ปีจากประเทศตูนิเซีย
วัย 22 ปีครับสูง 170 เซนติเมตร
ชกมาแล้ว
ในทีมงานของเวนัมมวยไทย
36 ไฟต์นี่คือฟาดี คาเลด และคู่ชกของเขามุมแดงครับ จากปทุมธานีนะฮะ 22 ปีสูง 166 เซนติเมตรครับ คนนี้ฟอร์มสดนะฮะ แถมยังชกสนุกมันและมีแฟนมวยเพียบเลย ชกมาแล้ว 90 ไฟต์ชนะถึง 70 ครั้ง ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กาก้าแป๊ะมีนบุรี from Thailand
นี่คือโฉมหน้าของกาก้าแปะมีนบุรีนะครับ
ไม่เคยทำให้แฟนมวยผิดหวังนะฮะ กับสไตล์การชกของเขาสนุกแน่นอนครับ
เราเห็นเนมาแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกาก้าครับ
22 years of age, this is Kaka แปะมีนบุรี
ครบเครื่องเรื่องมวยไทยครับเด็กคนนี้วัย 22 ปีครับแม่อายุเท่ากันครับ ส่วนสูงต่างกันเยอะเลยครับ166 กับ 170 น้ำหนักลงตัวที่ 60 กิโลกรัมครับอ่ะอยู่กับเด็ดมวยเดือดครับคู่ปิดท้าย เดี๋ยวดูให้ดีครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ไฟแจ้งเกิดของพยัคฆ์2แผ่นดินนะครับกาก้าแปะมินบุรีนะครับ มีเชื้อสายจากกัมพูชานะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้อาศัยอยู่ในประเทศไทยครับ
ธนาชัยจำนงครับบนเวที
ชื่อกัมพูชาของเขานี่ก็คือซกเทียนนะครับสำหรับกาก้าครับ โอ้โหยาวกว่าจริงๆครับวันนี้ทางด้านของฟาดี้คาเลตแหมเล่นการคอซะแล้วครับกาต้องอย่าหล่นนะครับกาก้า
ต้องระวังนะครับ โดยเฉพาะซ้ายนั้นห้อยเหลือเกินครับกาก้า
วันนี้มาดูครับกาก้าจะต่อยยังไงครับจะแจ้งเกิดได้หรือเปล่า
โอ้โหฟันต้นขาไว้ก่อนครับนั่นแหละครับเตะให้ยุบเตะให้ย่อครับขาหน้ายื่นมาเยอะเกินไปครับ
เรื่องประสบการณ์นี่ถือว่ากาก้านี่เต็มเปี่ยมนะครับ สับคืนบ้างครับฟาดี้
โอ้โหเจาะฐานล่างไปก่อนครับเอาครับ โครงเคงโยกเยกโทงเทงหรือเปล่า
โอ้โหฮุกซ้ายครับโอ้โห
ฮุกซ้ายโอ้ นี่ครับฮุกซ้ายเพลินแก้ด้วยการฮุกซ้ายกลับครับหมุนกลิ้งเป็นลูกข่างเลยครับ นี่ครับลูกแก้ลูกกันของศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับแม่โดนแล้วครับ
แม่ตัวใหญ่ล้มดังเลยครับ
โอ้
ขยับเข้าไปหาแล้วครับกาก้า
โห แม่พี่น้องชาวกัมพูชาก็เข้าไปเชียร์เยอะครับ
โอ้โหสับต้นขาแม่ไม่ดีเลยครับขาของฟาดี้คาเลต
อ้าวอ้าว ปูนาขาเกซะแล้วครับยางจะแตกหรือเปล่าจากโดนฮุกเข้าไปตอนนี้โดนเจาะหนักเข้าอีกแล้วครับ
แม่ตอนนี้พะวงไปหมดเลยครับหมัดก็กลัวครับแข้งก็เสียว
แม่ปีกอก็มันเหลือเกินครับเร่งรบตามจังหวะแล้วครับ
โอ้โห ขาไหมเลยครับคุณเชื้อชายครับแม่ยืนนิ่งเลยครับไปไม่ไหวเลยครับฟาดี้คาเลต
แม่ ลองลากขาซ้ายหน้ากลับหลังแล้ว ครับรัวๆอยู่แล้วครับทั้งคู่
แม่ขยับจะเตะยังไม่ได้ครับ ยังไม่ใจร้อนครับทางด้านของกาก้า หมัดขวาไม่โดน ต่อยฮุกซ้ายเอาโดนนี่แหละครับ
โอ้โห แม่แต่ละคู่แต่ละคู่นี่สุดยอดทั้งนั้นครับเด็ดมวยเดือดเอามาฝากแฟนๆนะครับดูครับ ดูกับ ช่อง8ดูเป็นเรื่องของกีฬาครับสังเวียนนี้ ไม่ส่งเสริมการพนันอยู่แล้วเจาะขาเข้าไป เจาะอีกไหม ต้อง
ระวังครับระวังครับแม่
ต้องระวังหมัดต้องระวังหมัดครับโดนเหมือนกันครับกาก้า แม่จะเป็นฮานาก้าแล้วนะครับ
ยังยิ้มได้ครับกาก้า โอ้โหวันนี้เมามันครับ ช่วงท้ายปลายยกฮุกซ้าย
โอ้เดือดจริงๆครับคู่นี้ ต่างคนต่างเร่งเลยครับดูครับ ไม่ต้องมาบรรยายขายของครับแม่หมดยกเข้ามุมแบบซึมๆเลยครับ
โอ้โหโดนไปหนึ่งนับนี่แทบจะไม่ลุกเลยครับฟาดี้คาเลต
แม่ไม่ดูไม่ได้ใช่แล้วครับเด็ดมวยเดือดมันทุกคู่เหลือเกินครับ ดูไฮไลท์ครับ สับให้พะวงก่อนนะครับตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะครับ พอได้โอกาสครับเปี้ยงเข้าไปครับฮุกซ้ายดูครับหมุนเป็นลูกข่างเลยครับ นี่ครับซ้ายหน้าตบทีเดียวครับกลิ้งโคโลครับ
แล้วนี่ครับลูกเตะตัดพับนอกครับโอ้โหต้องยกขาหนีครับ ไปดูกันต่อครับไฟแจ้งเกิดของกาก้าแปะมินบุรีครับวันนี้เจอกับนักมวยจากตูนิเซีย ยกแรกโดนไปแล้วหนึ่งนับครับโอ้โห แข้งหน้าน่ากลัวครับ
กัดฟันเอาซ้ายหน้าเตะเลยนะครับ โอ้ยเข่าลอยสวยครับแม่กล้าโชว์ด้วยครับทางด้านของฟาดี้
ใช้ได้เลยครับเจตนาดีครับ แต่ว่ากาก้าตอนนี้ไม่สนใจครับน่าจะหวังถึงน็อกแล้วล่ะครับ อ้าวหมัดมาแล้วครับได้แล้วก็ถอยโอ้โหเตะหลุดโดนเลยครับ
ฉลาดนะครับ ดึงจังหวะนิดนึงครับพอคู่ต่อสู้ย่อก็หวดต้นก้นซะเลยครับ ไม่รีบไม่ร้อนครับค่อยๆเลือก ต้อนเข้าไปอ้าวเข่าลอยกวาดล่างครับ ย่อแล้วเตะครับ ยังคล่องอยู่นะครับทางด้านของฟาดี้
เตะหลุดครับเจอเลยครับแหมหวดก้นไป2ทีเลยครับ กาก้า แหมคิดจะมาเล่นวงในกับกาก้านี่คิดผิดหรือเปล่า หุบซ้ายมาแล้วครับ แข้งขวานี่เตะเฉียวไปเฉียวมานะครับกาก้าต้องระวังด้วยนะครับ เอาละครับลงล่างอีกแล้ว ถีบสกัดไว้ครับ
ลีลายังพลิ้วอยู่ครับฟาดี้คาเล็ก
ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับฟาดี้คาเลตครับหมุนไปหมุนมาครับโอ้ยเจอศอกเหมือนกัน
แผ่วไม่ได้นะครับกาก้าอย่าไปผ่อนอย่าไปแผ่วนะครับ พลาดแล้วชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับแม่นำมาแล้วทำดีมันแล้วนะครับอ้าวแม่ดูครับมีเตะสะบัดสองชั้นมีรวบเอวแม่คล่องทีเดียวครับ อ้าวยังไงครับ
ลื่นครับไม่เป็นไรครับว่ากันต่อครับจ้วงลำตัว เปิดเกมเดินอีกครั้งโอ้โหแต่มีเข่าลอยครับสวยเลยครับฟาดี้คาเลต
แม่หยุดเตะเมื่อไหร่นี่มาเลยครับฟาดี้คาเลตไม่มีกลัวไม่มียุบเลยครับจริงๆครับ
มีศอกงัดครับ โอ้กาก้าก็เดินเร็วนะครับแต่ว่ายังสำเร็จโทษไม่ได้ครับแพ้มีสายหน้าครับบอกว่าไม่เท่าไหร่เลยครับต้องเร่งหน่อยครับกาก้า แม่เขาบอกมาว่าอย่างนี้ เริ่มจะไม่กลัวแล้วครับฟาดี้คาเลต
แฟนมวยก็โฮฮาครับแม่
เวทีนี้ต้อง เดินหน้านะครับอย่าถอยอย่างเดียวครับแม้ว่าจะถอยแล้วออกอาวุธในกรรมการก็สามารถเตือนได้ แม่มันทีเดียวเลยครับยก2ดูภาพช้าครับ
ดูครับโอ้โหกล้าเล่นกล้าโชว์และทำได้ดีด้วยนะครับแต่ว่าสุดท้ายโดนกวาดล้มลงไป นี่ครับวลีนี้ยังใช้ได้ครับกาดไม่ตกไม่ประมาทครับยกกาดสูงๆ เป็นบังเกอร์กันไว้ครับ ดึงครับ ล่อขาพับนอกสักทีหนึ่งครับ โอ้โห front kick ครับถีบเข้ากระโดงคาง พลิ้วทีเดียวครับดูครับ
โอ้เทคตัวสูงจริงๆครับเวลาเข่าลอย
มาพลังต้นขานี่ยังดีอยู่นะครับทางด้านของฟาดิคาเลตจากตูนิเซีย
เพราะฉะนั้นต้องเจาะครับ สวมบทเป็นแท่นเจาะนะครับกาก้า ก็ไฟแจ้งเกิดของเขานะครับวันนี้มาตามดูผลงานเลยครับกาก้าแปะมินบุรี แม่เริ่มจะรู้แก้วแล้วครับดึงหลบได้ครับ
ออกอาวุธกันเหนื่อยเหมือนกันนะครับ สังเวียนนี้3ยก9นาทีก็จริงครับแต่ว่าโอ้โหใส่กันไม่หยุดครับ เหนื่อยกว่า5ยก1,000,000%ครับเชื่อเหลือเกินครับ หลายหลายคนบอกเหนื่อยครับพี่สังเวียนนี้สุดๆครับ ก็ใช่นะครับเพราะว่าเป็นสังเวียนของการต่อสู้นะครับ ไม่มีเรื่องของเกมการพนันมา วุ่นวายในเวทีนะครับนี่ครับกรรมการยังไงก็ต้องเตือนครับบอก fighter หน่อย fighter หน่อยครับ
แม่ตอนนี้มาใช้แผน หมุนวนหนีเลยครับฟาดี้คาเลต ต้องเดินเปิดเกมนะครับ แกถอยหลังอย่างเดียวเลยครับฟาดี้ตอนนี้ กรรมการก็เตือนครับบอกให้ออกอาวุธกันหน่อยครับแต่ก็อย่างว่าต้องเห็นใจนะครับฟาดี้คาเลตนี่แกเร็วปรุดปราดจริงๆครับ สับไปครับบริเวณพับนอกอีกทีหนึ่ง ยังปราบพยศไม่ได้ครับ ยังเร็วอยู่ แม่
ถีบยาวแล้วครับทางด้านของกาก้า มีผ่อนสั้นผ่อนยาวบ้างแล้วคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งจริงๆครับ
ตั้งแต่โดนนับไปนี่เหมือนว่าจะไม่ค่อยเปิดเกมบุกเลยครับฟาดี้
สเต็ปเท้าสปริงข้อเท้านี่ไวจริงๆครับ มาแบบเลิศศิลาแล้วครับแต่ว่าเลิศศิลานี่ไวแต่ว่าออกอาวุธนะครับนี่ไวหนีครับ
ปลายยกครับให้ทางด้านฟาดี้คาเลตเดินเข้าหาบ้างครับ โอ้โหเจอหมัดขวาเหมือนกันครับดีเป็นปลายหมัด ต่อยขวาสวน ก็ปิดเกมแล้วล่ะครับกาก้า พยายามคุมอยู่ด้านนอก แต่ยังประมาทไม่ได้ครับ แม่ตอนนี้ต่อยหมัดเยอะจริงๆครับ
ให้ฟาดี้ไล่บ้างครับหลังจากที่ไล่มา2 ยกครึ่งครับ
แม่มั่นใจเลยครับ กาก้าแปะมีนบุรี ชมภาพช้าครับ แม่งัดศอกลูกนี้ไม่โดนนะครับติดการ์ด ลูกนี้มอนยันหลักครับสวย
ยันเอาดื้อๆนะครับ นี่ดูเหลี่ยมตัวครับไม่ธรรมดาครับ
ลูกนี้โดนปลายหมัดนะครับ นานๆออกซ้ายสักทีครับยกสุดท้าย
ถอยหลังเตะครับสวยงามครับ
สำหรับคู่ที่ 4 วันนี้ฮะไม่มีนักมวยคนใดแตกนะฮะเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมรีไวฟ์ก็ไม่ได้แจก แต่เรามาดูกันว่าผู้ชนะจะเป็นใคร Ladies and gentlemen, and the winner is the Red Corner!
และแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับกาก้าแปะมีนบุรีครับวันนี้โชว์ฟอร์มสดเอาชนะคะแนนฟาดี้คาเลตไปได้